เรื่องควายเนี่ยก็ไม่เข้า3ข้อนี้อยู่แล้วมันจะเข้าก็คือเงื่อนไขที่ว่าผู้รับปฏิบัติผิดข้อกำหนดที่ผู้ให้ได้วางไว้
อืม
นะซึ่งถ้าเราให้อะไรบางคนเนี่ยให้ที่ดินยกให้ลูกหลานเนี่ยแต่บอกว่า ห้ามเอาที่ดินไปขาย
อืม อืม
อย่างเงี้ยบางทีผู้ให้จะกำหนดเงื่อนไขไว้ได้
อืมก็กำหนดกันได้นะตรงนั้นนะครับ
ครับ
นะครับทีนี้ <coughs> จริงๆ ในช่วงนี้นะอาจารย์หมายเรื่องไอ้พวกการให้เนี่ยจริงๆนะมันก็ เป็นประเด็นหลายหลายอย่างเพราะในช่วงนักกีฬาโอลิมปิกเราเนี่ยที่ได้เหรียญและได้อะไรมาพวกนี้เวลาที่เขาให้มาเนี่ยสมมุติอาจารย์หมายเป็นเจ้าของพรีเซนเตอร์บริษัทบริษัทหนึ่งสมมุติ
อืม
ครับ
เป็นคุณตันแล้วกัน นะ
สมมุติเสียโอ้โห
สมมุติแล้วอาจารย์หมายร่ำรวยเป็นคุณตันให้เงินไป10 ล้านเนี่ยแก่กับคุณแก้วปรากฏว่าคุณแก้วเนี่ย
ครับ
อืม
ไปดื่มโออิชิแทน อย่างนี้เนี่ยมาถอนคืนการให้ได้ไหมอาจารย์
นี่มันไม่ได้เข้าเงื่อนไขเมื่อกี้
ไม่ได้เข้าเงื่อนไขมันจะคนละเรื่องกับกรณีที่เป็นพวกพรีเซนเตอร์
นะครับ ครับ
นะครับถ้าเป็นพรีเซนเตอร์ของบริษัทหนึ่งแล้วคุณไปใช้อีกบริษัทหนึ่งอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะถอนได้
อืม ก็ผิดเงื่อนไขก็ผิดข้อสัญญา
อันนั้นผิดข้อสัญญานะครับ
อืม
ผิดข้อสัญญา
อันนั้นต้องอ่านตามข้อสัญญาไปเลย
ข้อสัญญาเนี่ยทำได้ทุกอย่างนะ
นะครับ
อืม
ครับ
อืม
พอดีมีสายทางบ้านอีกแล้วครับ
ครับ
นะครับคุณสมพรสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จากจังหวัดไหนครับ
ค่ะกรุงเทพค่ะ
ครับสอบถามได้เลยครับ
ค่ะพอดีเมื่อปีที่แล้วกันยา ดิฉันได้หย่ากับสามีไป
ครับ ครับ
แล้วได้มีการทำ บันทึกท้ายหลังได้หย่า
แนบกันหย่าโอเค
ครับ
ค่ะว่าบ้านหลังนี้ ให้เขาผ่อนหมดแล้วจะเป็นกรรมสิทธิ์ของดิฉัน
ครับ
แต่ผู้เดียวแล้วส่วนรถเขาแบ่งกันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ
อืม
แต่เผอิญ บ้านกำลังผ่อนอยู่กำลังจะหมดแล้ว
ครับ
แล้วเมื่อเดือนพฤษภาพอดีเขามีจดหมายมาว่าทางแฟนดิฉันได้ไปค้ำประกันกับแฟนเก่าเขาเอ้ยแฟนใหม่เขาอะค่ะ
ครับ
ว่าไม่ได้ส่งเลย
ครับ
อืม
และตัวนี้เขาสามารถที่จะมาเอาสิทธิ์ บ้านขายได้ไหมคะส่วนของเขาอะค่ะ เพราะบ้านนี่กำลังจะหมดแล้วกำลังจะโอนเป็นกรรมสิทธิ์ของดิฉันน่ะ
คือแล้วบ้านหลังนี้ได้มาตอนไหนครับ
ได้มาตอนที่เราสมรสกันอะค่ะได้
อืม
ครับ
มา
แต่คราวนี้คือได้ตกลงแล้วว่าให้
ส่วนแบ่งแบ่งทรัพย์สินกันคนละอย่างค่ะ
อืม
แล้วเมื่อทราบทีหลังเขาว่าเขาไปเซ็น ค้ำประกันให้กับเมียค่ะเมียใหม่เขาอะค่ะแต่เมีย
อืมแต่ไม่ได้เอาบ้านไปจำนอง
ใช่
ครับก็คือไปเซ็นค้ำเฉยๆไปเซ็นค้ำประกัน
ไม่เขา เอาบ้านเอาไปเซ็นค้ำเฉยๆหรือเขาเอาบ้านไปจำนองด้วย
เขาเอาบ้านของแฟนใหม่เขาอะไปจำนอง
อ่า
ครับ
แล้วแฟนแล้วเขาเป็นคนค้ำประกัน
อ๋อครับ
ครับ
ไม่ได้เอาทรัพย์ไม่ได้เอาทรัพย์ไปเป็นประกันโอเค
เป็นแค่ผู้ค้ำ
ไม่ใช่เอาของเราเป็นประกันนะคะแต่นี่กำลังจะหมดแล้ว
ครับ คือ
เพอรู้ว่าเขามีติดหนี้แล้วเขาไม่ได้ผ่อนเลยทางผู้หญิงฝั่งนั้นก็ไม่ได้ผ่อนเลย
อืม
อืม
ก็ในตามลำดับในการบังคับนะครับเขาก็ต้องบังคับเอากับไอตัวทรัพย์จำนองคือบ้าน
อืม
ของ
บ้านของแฟน
ของแฟนใหม่เขา
บ้านของแฟนใหม่ก่อน
ใหม่ ถ้าไม่พอเขาจึงจะลงมาที่
นะครับ ทรัพย์สินอื่น
ทรัพย์สินส่วนตัวของสามีนั่นแหละของฝ่ายชาย
และถ้าสมมติเขากำลังเดี๋ยวเดือนหน้าทางเราจะปิดให้หมดเลยแล้วให้เขาโอนกรรมสิทธิ์
นะครับต
ได้เลยได้เลย
ได้เลย
้องรีบโอนมาก่อนที่เขาจะฟ้องนะฮะ
ครับ
เหรอคะ
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ถ้าทางยังไงให้รีบปิดก่อนนะยิ่งดีครับ
อืม เพราะว่าจริงๆมันมีสัญญาแนบท้ายการหย่าด้วยมันค่อนข้างชัดเจน
มันชัดนะครับตรงนี้
แต่สัญญาแนบท้ายใบหย่า มันเดือนกันยา ที่เราหย่ากันแต่ที่เขาอยู่ด้วยกันน่ะตอนที่เขาทำสัญญาตอนเขาพฤษภานะคะปีที่แล้วก็เลยข้องใจ
แสดงว่าเขา
ทำก่อน
อ๋อ
ก็ทำ
นะคะก่อน
ทำก่อนอีก
ก่อน
ที่จะหย่าเพราะเรารู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้เขาไปมีใหม่แล้ว
อืม อืม
เรา
ครับ
มาหย่าแต่มารู้ทีหลังว่าเขาทำเรื่องก่อนที่เราจะหย่า
ในตรงสัญญาท้ายหย่าเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบครับ
อืม อืม
ค่อนข้างเสียเปรียบนิดนึง
เหรอคะ
คือถ้าเกิดฝั่งเจ้าหนี้ฝั่งนู้นบังคับเอากับตัวทรัพย์ที่จำนองไม่พอเนี่ย
อืม
อืม
ส่วนใหญ่ในข้อกฎหมายจะบอกขอโทษในข้อสัญญาระหว่างธนาคารจะบอกว่าให้บังคับเอาทรัพย์สินอื่นได้
อืม
ซึ่งก็คือบังคับได้ตามข้อสัญญานั้นดังนั้นเขาอาจจะ
ทุกอย่าง
มาเรียกตัวทรัพย์ที่เป็นบ้านของเราเนี่ยได้นะครับที่ตกลงว่าจะเป็นของเราเนี่ยได้
เหรอคะ
นะครับเพราะว่าพอเราทำหลังเนี่ย ถ้าเกิดไม่พอจริงๆนะครับทนายฝั่งธนาคารจะสู้ว่าการทำแบบนี้มันเป็นการที่ทำให้ฝ่ายเจ้าหนี้เขาเสียเปรียบได้
แต่รู้สึกว่าเขาไม่ได้ไปจำนองกับแบงค์นะคะเขาไปจำนองนอกระบบอะค่ะ
อืม อื
แล้วเขาก็โอน
ม
รู้สึกว่าเจ้าหนี้คนนี้เขาอยู่ที่โคราชอะค่ะ
ครับ ก็ถึงในทางที่ดีก็ผมว่ารีบดำเนินการตรงนี้ดีกว่านะครับแต่ก็ถ้าถามว่ามีข้อเสียเปรียบไหมค่อนข้างจะเสียเปรียบนิดนึงครับ
เหรอ
อืม
นะครับ
คะ
ถ้าเกิดว่าเขาบังคับกับตัวทรัพย์ที่เป็นทรัพย์จำนองแล้วไม่พอจริงๆอ่ะ ส่วนใหญ่แล้ว ก็จะบังคับเป็นทรัพย์อื่นได้ต่อนะครับ
แล้วถ้า เหรอคะแล้วเขาโอนไปของดิฉันแล้วเขาจะรู้ได้ไหมคะถึงรู้แต่แล้วเราไม่ได้ผิดนี่
ครับ
ดิฉันไม่ได้ผิด เพราะฉันเอาเงินส่วนต่างเนี่ยไปโปะให้หมดแล้วเพื่อให้เขาโอนเพราะว่าเราตามตัวเขาก็
ใช่
ครับ
ไม่ค่อย
อืม
ครับ
ได้
นะครับคราวนี้ขึ้นอยู่กับว่าข้อที่หนึ่งทรัพย์ตรงที่จำนองพอไม่พอถ้าไม่พอแล้วอยู่ที่ว่า นักกฎหมายฝั่งนู้นคือทนายความฝั่งนู้นนะครับเขาจะขอ
อืม
อืม
ให้เพิกถอนตรงนี้หรือเปล่าครับ
อืมเพราะถือว่าเป็นข้อสัญญาที่ทำภายหลัง
ทำภายหลัง
ที่ทำให้ทรัพย์เหมือนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมือไปที่คุณไงฮะ
ทำให้เจ้าหนี้เสียเปรียบได้ นะครับ พอดีว่าตรงนี้มันสัญญาที่ท้ายทะเบียนหย่าเนี่ยมันเป็นเหมือนการให้ครับเราได้เหมือนเราได้มาฟรีๆ
อืม อืม ใช่
อย่างนั้นแหละครับตรงนี้คือข้อที
เหรอคะ
อืม
่จะยกอ้างความสุจริตมันไม่เพียงพอครับเพราะเรา
ฝ่ายนั้นก็อาจ
แล้ว
ได้ฟรีมา
จะอ้างได้
รถที่เรา แบ่งกันเนี่ยคะรถเขา3 คันนะคะ
อืม
เขา
อ๋อ ครับ
เราให้รถเขาไป3 คันทั้งรถตู้
อืม
ทั้งรถเก๋งเขาเอาไปหมดเลยแล้วของฉัน
อืม
อ่า
แค่คือบ้าน
ครับ
ไว้อยู่อาศัยกับลูก
ครับครับตรงเนี้ยเป็นข้อต่อสู้ของเราได้
อย่างนี้
โอเค
ว่าที่เราแบ่งเช่นนี้เพราะเราแบ่งตามหลักของสินสมรสสินส่วนตัวสินสมรส
สินส่วนตัวสินส่วนตัว ถ้าอย่างเงี้ยได้
ซึ่งอย่างเงี้ยเราสู้ได้แล้วครับ ถ้าอย่างนี้สู้ได้
อ๋อ ค่ะ
ครับ
คือเขาไม่ได้ให้เราเปล่าๆครับถ้าเป็นการแบ่งที่เป็นสิทธิ์ของเราอย่างเงี้ยฝั่งนู้นเขาไม่มีสิทธิ์มา
อ่า ใช่ ใช่
ถ้างั้นก็
เอาครับ
ครับ
ง่ายขึ้นก็คือ
อย่างนี้ดีขึ้นแล้วครับ
ครับ
รีบปิดแล้วโอนมาเป็นชื่อคุณ
ทีนี้ก็ต้องดูว่ามูลค่ารถประมาณเท่าไหร่แล้วมูลค่าบ้านตรงนี้ประมาณเท่า
อ่า
มันใกล้เคียงกันไหมถ้ารถ3คันนั้นกับมูลค่าบ้านมัน
ไหร่ ใกล้กัน
เท่ากันเนี่ยอันเนี้ยสู้ได้เลยครับ
ถือเป็นการแบ่งโดยสุจริต
ครับ
แล้วเห็นเขาบอกว่าเขาเอารถตู้ไปขายแล้ว
อืม
อันนั้นเรื่องของเขาครับไม่เป็นไร
อันไม่เป็นไรฮะ
อ๋อมันไม่เกี่ยวแต่ตรงนี้ใช่ไหมคะตรงที่เราท้ายใบหย่าว่าเขาประมาณราคากับบ้าน
ปล่อย
อืม
ไม่ครับก็คือดูทรัพย์สินวันที่คุณแบ่งกันจริงๆวันนั้นนะครับวันที่คุณหย่าครับว่าตกลงบ้านตอนนั้นมูลค่าประมาณเท่าไหร่แล้วยังค้างชำระอยู่อีกเท่าไหร่
ครับ
นะครับแล้วก็
ตอนหน้าตอนนู้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับณวัน
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะเรากู้มา1.2
ที่แบ่ง
ล้านอ่ะแล้วตอนนั้นน่ะ
ครับ
ครับ
เรากู้มา1.2 ล้านแล้วก็ผ่อนต่อยตอนเนี้ยเราจะโปะให้หมดกับ5-6 แสนเนี่ยเราโปะ
ครับ
ครับ
ไปเลยใช่ไหมคะ
แปลว่าแล้วสามีคุณได้โปะมาบ้างอีกเท่าไหร่ป่ะครับหลังจากที่หย่าแล้ว
เขาไม่ได้โปะเขาหักเงินเดือนไปเรื่อยๆแต่ดิฉันน่ะเป็นคนโปะ
ประมาณเท่าไหร่ครับหลังจากหักเงินเดือนมาแล้วนี่เขาจ่ายประมาณเท่าไหร่
ดิฉันก็มีการโปะไปบ่อยๆอะค่ะ
ครับ
โปะไปทีก็เป็น8-9
คือถ้า
แสนนะคะ
ครับถ้าเขาจ่ายน้อยมากๆจริงๆเนี่ยยังไงคุณก็ได้เปรียบครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ดูมูลค่าวันนั้นจริงๆวันที่คุณแบ่งกันจริงๆเนี่ย ว่าบ้านเนี่ยเป็นทรัพย์สินเท่าไหร่แล้วมีหนี้ในตัวบ้านอีกเท่าไหร่
อย่าง
ครับ
นี้ดิฉันต้องเก็บไปเสร็จที่ฉันไป
ต้องเก็บไว้ครับ
เก็บครับ
อ๋อ
เก็บไว้เลย
ส่วนที่เขาหักเงินเดือนก็ของเขาใช่ไหมคะ
เก็บ
ครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อส่วนตัวนี้แต่ว่า แต่มันไม่ได้โชว์เนอะว่าเป็นชื่อของดิฉันแต่มันโชว์เป็นของผู้กู้
ไม่เป็นไรครับเราเป็นคนไปอินเข้าไป
ไม่เป็นไร
แล้ว
โอเคค่ะ
นะครับ
อ๋อ
นะครับ
นี่ก็โล่งใจหน่อย
นะครับ
เพราะมันเป็นของลูก
นะครับ
ครับเก็บหลักฐานตรงนี้ไว้ครับ
ใช่เก็บหลักฐานไว้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
นะถ้ามีปัญหายังไงก็โทรมาปรึกษากันใหม่ได้
นะครับโอเค
ขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอีกสายนึงครับ
ครับ
อีกสายนะครับคุณณัฐพรครับ
ค่ะ
สวัสดีครับจากจังหวัดไหนครับ
จากสิงห์บุรีค่ะ
ครับ
ครับเชิญครับ
สอบถามได้เลยครับ
ค่ะก็คือเป็นนะคะไป เขาเคยไปซื้อรถยนต์ ร่วมกับเพื่อนแล้วเขาเป็นคนซื้อแล้วเพื่อนเป็นคนค้ำ
ครับ
แล้วทุกวันเนี้ย
ครับ
ก็คือว่าเขาก็จะมีใบมาว่าคือรถอะปล่อยให้ยึดไปแล้วแล้วเขาก็จะมีใบมาว่าคุณจะต้องไปเสียค่าโน่นค่านี่อะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าแฟนเขาไม่ส่งเลยอะไม่ส่งไม่ติดตามเรื่องเลยมันจะมีผลอะไรไหมพี่
แฟนเป็นคนซื้อถูกไหมครับ
ค่ะ
และเพื่อนเป็นคนค้ำ
อืม อืม
ค่ะแล้วคือว่าตรงเนี้ยก็คือว่าเพื่อนอ่ะเขา ยังไงกันก็ไม่แน่ใจอะค่ะแต่ว่า เพื่อนแบบว่าให้เงินไปส่งเพื่อนไม่ส่งเพื่อนเอาไปแฟนเขาก็เลยตัดปัญหาคือเขาไม่เอาแล้วพอตอนหลังเขาก็เป็นคนที่ว่าเอารถไปให้ทางร้านเลยอะค่ะ
อ๋อเอารถไปคืนแล้วเหรอครับ
ก็คือเราไปคืนแล้วเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ครับแล้วตอนนี้ยังมีหนี้อะไรค้างอะครับหรือว่ามันไม่พอเหรอครับกับหนี้
บางทีเขาเรียกค่าเสื่อม
ไม่
ค่ะ
พอใช่ไหมหรือว่ายังไง
ค่ะค่ะค่ะเขาแจ้งมาว่าเขาเรียกค่าเสื่อมสภาพค่าอะไรเนี่ยค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ไม่น่าจะเยอะแล้วมั้งเยอะหรือเปล่าครับ
แล้ว
เขาเรียกมายอดหนี้เท่าไหร่ครับ
ก็อีกประมาณ100,000นะคะ
อืม
อืม
เยี่ยมเลย
ก็อันนี้เขาก็บังคับเป็นลำดับอ่ะผู้ซื้อซึ่งเป็นคู่สัญญาก็คือ
ครับ
แฟนคุณนะฮะแล้วก็ถ้าผู้ซื้อไม่สามารถชำระหนี้ได้ก็ฟ้องผู้ค้ำ
ครับ
ครับก็แฟนคุณก็มีโอกาสถ้าตามนี้นะก็คือถามก็คือมีโอกาสโดนฟ้อง ครับ
ก็คือเขาจะส่งจดหมายเตือนมาก่อนอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าเขาก็จะกำหนดวันมาว่าต้องรีบไปชำระหนี้ภายในกี่วันถ้า
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะเป็นหมายเป็นคำฟ้องมาเป็นสำเนาคำฟ้องมาที่บ้านคุณก็คือเป็นกรณีที่เขาฟ้องคดีต่อศาลแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
แนะนำก็คือว่าให้
ต้องรีบไกล่เกลี่ยกับไฟแนนซ์นะ
ไปเจรจาแล้วไกล่เกลี่ยว่าดูว่าทำไมเอ้ยทำไมมันมีค่าเสื่อมสภาพมันเยอะ
ขอลดได้ฮะพวกเนี้ย
เออพวกนี้ขอลดได้
ครับในชั้นก่อนที่เขาจะฟ้องคดีเนี่ยเราสามารถเจรจาต่อรองขอลดได้ฮะ
ใช่
อ๋อค่ะค่ะ
ครับ
แล้วอย่างตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าอย่างแฟนหนูเนี่ยเขาไม่ต้องการที่แบบว่า
ครับ
เขาอยากให้เพื่อนมาร่วมด้วยร่วมโดนฟ้องไปด้วยเนี่ยเขาจะทำได้
เขาฟ้องร่วมแน่นอน
คือเขาฟ้อง
ร่วมอยู่แล้วฮะ
อยู่แล้วครับ
ร่วมแน่นอนเลยครับ
จำเลยที่1 และ2อยู่แล้วฮะ
ครับ
ครับคือโดนแน่นอนอยู่แล้วครับถ้าเกิดมีการฟ้อง
ครับ
เออ
ร้องก็คือโดนทั้งสองคนแน่นอนครับ
ครับ
ถ้าเกิดเพื่อนเป็นคนค้ำประกันเนี่ยโดนแน่นอน
ขอตั้ง
ครับ
อ๋อก็คือทั้งเจ้าของรถแล้วก็ทั้งคน
ครับ
ใช่ครับ
คนทำ
ใช่
เขาจะฟ้องมา2คนฮะ
ใช่ครับ เพราะเขาจะไม่เสียเวลาดำเนินคดีหลายคดีครับเขาดำเนินทีเดียวเสร็จเลยที
ครับ ครับ
เขาฟ้องรวมมาเลยฮะ
เดียว รวมอยู่แล้วครับ
แล้วคุณธนพรจดทะเบียนกับเขาด้วยไหมล่ะครับ
ค่ะค่ะจดค่ะ
ถ้าจดนี่ก็ <laughs> ก็ลำบากนะครับ
ก็จะโดนด้วย <laughs> นะครับ
อันนี้
อ๋อ
ครับ
รถนี่เอามาใช้
คืนไปนานแล้ว
ทั่วไปใช่ไหมคืนไปนานแล้ว
คือว่ารถเนี่ยมันตั้งแต่
อันนี้เป็นหนี้
เลขส่วนตัวอยู่ที่
มันนานแล้วอะพี่เพราะว่าหนูเพิ่งมาจดทะเบียนกับเขาตอนหลังนะคะ
อ๋อมาจดทะเบียนหลังซื้อ
ครับ
ค่ะเพราะว่าเรื่องนี้รู้สึกว่าเห็นแฟนเขาพูดให้ฟังว่ามันประมาณสัก 5-6 ปีแล้วอะค่ะ
อ๋อโอเคงั้นก็ไม่
ครับ
แล้วหนูกับแฟนเพิ่งมาจดทะเบียนกันได้สัก2
เป็นไร
ปี
มันก็ไม่เป็นไรฮะ
อ๋อโอเคงั้นก็ไม่เป็นไรละโอเค
อันนั้นก็คือเขาบังคับตามสัญญาฮะ
ครับงั้นก็บังคับตามสัญญาก็คือคงแฟฟ้องแฟนคุณแล้วก็เพื่อน
ครับ แฟนกับเพื่อนซึ่งเป็นคนค้ำนะครับ
ต้องรีบถ้ายังไงถ้าอยากจะ
อ่า
ขอรถก็ต้องรีบฮะเพราะว่าเขาก็ดำเนินคดีฮะ
ครับ
นะครับ
เพราะยอด
งั้นก็ลองดำเนินตามที่แนะนำไปนะครับ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ วันนี้ก็หลายสายเลยนะครับ
ครับ
ครับ
ก็มีเรื่องต่างๆที่เราได้นำเสนอเข้าไปนะครับก็ประชาสัมพันธ์ว่าครั้งหน้าเป็นเวลาเท่าไหร่ครับอาจารย์พีท
อืม ก็ครั้งหน้านะครับมาพบกับพวกเรานะครับวันจันทร์เหมือนเดิมนะครับแต่คราวนี้เลื่อนเวลามาเป็น 11 นาฬิกาถึงเที่ยง
ครับ
นะครับ
นะครับคราวนี้ก็มาเช้ากันนิดนึง นะแต่หลายท่านก็คงตื่นกันแล้วละวันจันทร์นะแล้ว
ครับ
ครับ
ก็เป็นวันแรกในการทำงานนะครับก็มาพบกับพวกเราก่อนนะครับมีประเด็นอะไรอยากให้มาเล่ามาคุยนะครับก็มาฝากกันไว้ใน
ครับ
Facebook หรือโทรมาฝากกันไว้หลังรายการก็ได้
ครับ
ว่าครั้งหน้าอยากฟังพวกอาจารย์เล่าเรื่องอะไรบ้าง
ครับ
อืม
นะเดี๋ยวเราจะหา
หรือสงสัยประเด็นข้อกฎหมายตรงไหน
ครับอยากจะ
ครับ
นะครับ
กระจ่างนะฮะให้เราไขข้อข้องใจให้
นะครับ
นะครับ
ฝากมาได้ครับ
ครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่ติดตามรับชมรายการของเรานะครับ
ครับ
กับรายการทนายหน้าใสทนายรุ่นใหม่ rawangpaiสังคมครับกับผมอาจารย์มายสิงห์พลพลสิงห์ครับ
ผมจันพีพิรพัฒน์ฝอยทองครับ
ครับอาจารย์ตู่จิตวัฒน์ทองนวลครับ
เราสามคนก็ลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดี ครับครับสวัสดีครับ